นิทานลูกส้ม เรื่อง เห็ดวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงชายวัยกลางคน ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ดังเช่นพี่น้อง เขามีชื่อว่านายกล้วยกับนางแก้ว ทั้งสองเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง โดยพ่อแม่บุญธรรมก็ตายจาก เลยได้อยู่เพียงสองคนพี่น้อง ถึงจะคนละพ่อแม่ แต่ทั้งคู่ก็รักใคร่กลมเกลียวกัน นายกล้วยผู้เป็นพี่ อายุห่างกับเธอเพียง2 ปี ส่วนนางแก้วนั้น ผู้เป็นน้อง ก็เป็นคนขยันหมั่นเพียร ด้วยความที่พ่อแม่บุญธรรมทั้งสอง รับทั้งคู่มาเลี้ยง แล้วก็ได้ดูแลสองคนมานานจนเติบใหญ่ แล้วก็ตายจาก สองคนมีเพียงกระท่อมหลังน้อยอยู่หนึ่งหลัง เพราะบ้านที่พ่อแม่บุญธรรมเคยอยู่อาศัยนั้น ต่างถูกเจ้าหนี้ของพ่อแม่บุญธรรมยึดเอาไปหมดแล้ว แต่ทั้งคู่ยังคิดว่าตนโชคดีบ้าง ที่พ่อแม่บุญธรรมก็ได้แบ่งที่ดินแปลงเล็กๆ ต่อให้ไม่ได้มากมาย ก็พอจะสร้างกระต๊อบอยู่ได้สองคน สองคนพี่น้องก็สร้างเพียงหนึ่งหลัง แล้วอยู่ด้วยกัน วันนี้นายกล้วยก็ได้ออกไปขุดปูที่แปลงนา ตามท้องไร่ท้องนา ได้ปูมาหนึ่งครุถัง ทั้งสองจึงนำมาดองเก็บไว้กินได้นานๆ นางแก้วเองนั้นก็ไปเก็บผักปังริมรั้ว มากินกับน้ำพริกปลากระป๋อง บางวันต้องกินไข่เจียว วันนี้ทั้งคู่จึงตัดสินใจคุยกันว่า
แก้ว พี่ว่าจะไปเก็บเห็ดสักหน่อย เอ็งจะไปกับพี่ไหม
ไปสิจ้าพี่กล้วย ข้าเบื่อที่จะอยู่บ้านเต็มทนแล้ว ไปช่วยกันเก็บดีกว่า หากได้เยอะ เราจะได้นำแบ่งไปขายเนาะ จะได้มีเงินมาไว้ซื้อข้าวสารกรอกหม้อ และแล้วทั้งคู่ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับใส่หมวก นางแก้วเองก็ถือกระจาดสาน เพื่อทั้งคู่จะไปเก็บเห็ดบนเขา เมื่อไปถึงก็พบดงเห็ดมากมาย ทั้งคู่เก็บกันอย่างเมามัน ได้เห็ดจำนวนเยอะ พี่กล้วย มาตรงนี้พี่ ข้าเห็นเห็ดดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ข้าไม่เคยพบไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
แก้ว เอ็งอย่าไปเก็บเห็ดมั่วนะ ไหนไหนพี่ดูก่อนว่าเห็ดนั่นมันกินได้หรือเปล่า
พี่ก็รีบมาดูเร็ว เห็ดขยับได้ด้วยนะพี่
เห็ดอะไรจะขยับได้ เจ้านี่ก็บ้าไปแล้วนะไอ้แก้วเอ้ย
ไม่เชื่อ พี่ก็ลองมาดูสิพี่กล้วย เมื่อนายกล้วยมาถึง ก็พบเห็ดที่มีลำต้นขนาดใหญ่เกือบเท่าคน แล้วก็ขยับได้ ดังเช่นผู้เป็นน้องนั้นได้บอก เขาจึงตกใจอย่างมาก แล้วก็ได้เอ่ยขึ้นว่า
แก้ว อย่าเข้าไปใกล้นะ อันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะมีพิษก็ได้
ไม่มีหรอกพี่กล้วย
แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงล่ะ
ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะพี่ ก็เมื่อกี้ข้าคุยกับเห็ด มันน่าเหลือเชื่อไหมล่ะพี่กล้วย
เอ็งไม่ต้องมาแกล้งล้อเล่นข้าเลยนะ ข้าไม่ตลกด้วย เห็ดอะไรจะพูดได้
ไม่เชื่อ พี่ก็เข้ามาใกล้ๆสิ ทันใดนั้น นายกล้วยก็เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เอ่ยถาม
ท่านเห็ดพูดได้จริงหรือจ๊ะ
นายกล้วยก็ทำสีหน้างงและแปลกใจ เมื่อตนเอ่ยขึ้น ทำไมเห็ดไม่พูดต่อตนเอง นางแก้วก็พูดขึ้นว่า แฮ่ พี่กล้วย ตลกแล้วพี่ ข้าล้อเล่นนะ เห็ดอะไรจะพูดได้ พี่นี่ก็เชื่อคนง่ายจริงๆ
ไอ้แก้ว เอ็งหลอกพี่หรือไง โธ่เอ้ย น้องคนนี้จริงๆเลยนะ
สองพี่น้องก็เก็บเห็ดกันอยู่ครู่หนึ่ง จู่ๆฝนเกิดตกอย่างแรง ทั้งสองก็ได้หลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้ๆกับดอกเห็ดดอกใหญ่นั้น นางแก้วเนื้อตัวเปียกปอนก็รู้สึกเหน็บหนาว ทันใดนั้น ดอกเห็ดก็ขยายใหญ่ขึ้น เป็นหลังคาให้ร่มเงา เพื่อให้กันฝนแด่ทั้งสองคน ทั้งคู่ก็ตกใจและแปลกใจอย่างมาก ว่าทำไมเห็ดดอกนี้ขยายใหญ่ขึ้นได้ ทั้งคู่เลยพูดกันสองคนว่า
แก้วแก้ว หรือว่าเห็ดนี้จะเป็นเห็ดมีชีวิต จู่ๆก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ร่มเงาแก่เรา ดูสิ บังฝนให้เราได้มิดชิดเลยนะ
ข้าก็รู้สึกนะพี่ หรือว่านี่จะเป็นเห็ดมีชีวิตจริงๆ สองพี่น้องคุยกันสองคน แล้วก็แปลกใจว่าเห็ดนี้เป็นเห็ดที่มีชีวิตจริงๆหรือไม่ และแล้วเมื่อฝนหยุดตก ทั้งสองก็เตรียมตัวกลับบ้าน นางแก้วก็ได้คุยกับนายกล้วย พี่กล้วย ข้าอยากจะขอนำเห็ดนี้กลับไปบ้านด้วยได้ไหมจ๊ะ ข้าอยากจะนำไปปลูกไว้ที่บ้านเรา พี่ว่าเห็ดจะตายไหมจ๊ะ
ก็แล้วแต่เจ้าแล้วกันนะ แต่ต้องแบกลงไปเองนะ พี่ไม่ช่วยหรอก เห็ดอะไรต้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ถ้าชาวบ้านเห็นจะไม่พากันตกใจเลยหรือ
ตกใจก็ช่างปะไรพี่ ไปแคร์สายตาชาวบ้านทำไม เราก็โดนชาวบ้านติฉินนินทามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยอยู่แล้วนี่ พี่ยังจะกลัวอีกหรือ แล้วทั้งสองก็ได้นำเห็ดต้นใหญ่ยักษ์กลับมาที่บ้านด้วย นางแก้วก็ได้ขุดดินไปที่หลังบ้าน แล้วเอาเห็ดไปปลูก เหมือนปลูกพืชผักทั่วไป โดยไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้นางแก้วนำเห็ดต้นนี้กลับมาด้วย ทั้งที่ใครๆก็รู้ว่าเห็ดนั้นหากถอนออกมาจากโคนต้นแล้ว มันจะต้องตายในที่สุด แต่นางแก้วก็เชื่อว่าเห็ดต้นนี้นั้นเป็นเห็ดที่มีชีวิต และแล้วในที่สุด เธอนั้นก็ตัดสินใจถูก เห็ดต้นนี้เป็นเห็ดที่มีชีวิตที่วิเศษ พอตกเช้ามา นางแก้วก็ไปที่หลังบ้าน กะว่าจะไปรดน้ำต้นไม้ รวมถึงเธอจะเอาน้ำไปรดให้เห็ดด้วย ก็พบว่ามีเห็ดปลวกจำนวนมากมายขึ้นบริเวณใต้โคนต้นเห็ดยักษ์ นางแก้วก็ตะโกนเรียกนายกล้วย พี่กล้วย พี่กล้วย มานี่เร็วมาดูอะไรพี่
มีอะไรล่ะแก้ว
เร็วๆพี่มาดูเร็ว เมื่อนายกล้วยมาถึง ก็พบว่าเห็ดปลวกจำนวนมากมาย เกิดขึ้นอยู่ใต้โคนเห็ดยักษ์ ทำให้สองคนนั้นเก็บเห็ดเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด มีเห็ดให้เก็บมากมาย แล้วก็ได้นำไปขายแทบทุกวัน จนทำให้ชาวบ้านต่างแปลกใจว่าสองคนนี้นั้นทำไมไปหาเห็ดปลวกมาได้ทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็มีเห็ดให้เธอเก็บ สองคนพี่น้อง ลูกคนละพ่อคนละแม่ แต่ก็รักใคร่ปรองดองกัน ดั่งเช่นพี่น้องแท้ๆ ดูแลกันไม่เคยห่าง นายกล้วยก็ดูแลน้องเป็นอย่างดี ส่วนนางแก้วก็เป็นหญิงที่โชคดีมาก เพราะการตัดสินใจนำเห็ดยักษ์มาปลูกไว้ที่หลังบ้านแท้ๆ จึงทำให้ทั้งสองโชคดีได้ขนาดนี้ สองคนพี่น้องเก็บเห็ดทุกวันเพื่อนำไปขายเลี้ยงชีพ จนนายกล้วยนั้นเริ่มมีเงินมีทอง และมีนิสัยเปลี่ยนไป นายกล้วยเริ่มขี้เกียจ ไม่เอางานเอาการ คอยให้น้องหาให้กิน ยิ่งโตมากขึ้น อายุมากขึ้น นายกล้วยก็กลายเป็นคนดื่มเหล้า จนตอนนี้นั้น นายกล้วยมีนิสัยที่ติดเหล้ามากมาย ไม่สนไม่เอางานเอาการ คอยให้น้องหาให้กิน จนทำให้นางแก้วรู้สึกว่าพี่ชายคนละพ่อแม่นั้นทำไมมีนิสัยเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ เธอจึงนึกคิดขึ้น ตนเองรู้สึกว่าอยากจะกลับให้พี่ชายไปเป็นเช่นเดิม กลับไปเป็นคนดีเหมือนเดิม แต่เวลาผ่านไป นายกล้วยยิ่งมีนิสัยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คราวนี้พอดื่มเหล้าเมาหนัก ก็กลายเป็นว่าหน้ามืดตาลาย ทำไม่ดีกับน้องสาวคนละพ่อคนละแม่ นายกล้วยนั้นพยายามที่จะเอานางแก้วมาเป็นเมีย และแล้วในที่สุด นางแก้วก็ถูกนายกล้วยผู้เป็นพี่ชายคนละพ่อแม่ทำกับเธอจนกลายเป็นว่านางแก้วตกเป็นเมียของนายกล้วย และแล้วทั้งคู่ก็ได้ร่วมหลับนอนกัน นางแก้วเองก็นึกคิดในใจของเธอนั้น ทั้งเสียใจและผิดหวัง แต่ก็มีความรู้สึกดีๆให้ผู้เป็นพี่ เมื่อนายกล้วยได้นางแก้วเป็นเมียแล้ว ตนเองก็ได้เอ่ยขึ้นกับน้องต่างพ่อต่างแม่
แก้วเอ๋ย ข้าไม่ดีเอง เพราะข้าดื่มน้ำเมาแท้ๆ เลยขาดสติหน้ามืดตาลาย ทำสิ่งไม่ดีเช่นนี้กับเจ้า ทั้งที่เราโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ข้ายังทำเจ้าได้ลงคอ ข้าขอโทษเจ้าด้วยนะ
พี่พูดออกมา มันก็สายเกินไปแล้วพี่กล้วย พี่ทำกับข้าอย่างนี้ พี่รักข้าหรือไม่
ข้าก็ไม่รู้สินะว่าข้ารักเองหรือไม่ แต่ข้ารู้แค่ว่าข้าอยากจะมีเองอยู่ข้างๆ อยากดูแล อยากอยู่ใกล้ๆ และอยากจะคอยดูแลเองตลอดไป นี่เขาเรียกว่ารักหรือไม่เล่า
จริงหรือพี่ พี่สัญญากับข้านะ ว่าพี่จะไม่ทิ้งข้า
เองอย่าคิดมากเลย เราทั้งคู่ก็คนละพ่อคนละแม่กันอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำผิดต่อพ่อแม่บุญธรรมเราเลยนะ ท่านเลี้ยงดูเรามา บางทีท่านอาจจะอยากให้เราทั้งคู่ลงเอยกันแบบนี้ก็ได้
และแล้วในที่สุด ทั้งสองก็ได้กลายเป็นผัวเมียกัน นายกล้วยเองก็กลับตัวกลับใจ เลิกดื่มน้ำเมา กลับมาเป็นนายกล้วยคนเดิม ดูแลนางแก้วไม่เคยห่าง แถมยังเอางานเอาการยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ นายกล้วยคอยดูแลนางแก้วตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาเธอมีไข้ เจ็บป่วยหรือไม่สบาย เขาจะคอยอยู่ข้างๆ แถมยังเป็นคนคอยทำกับข้าวกับปลา จนนางแก้วนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งนั้น พอทั้งสองเป็นผัวเมียกัน ในที่สุดนางแก้วกับนายกล้วยก็ได้มีลูกหนึ่งคน ทั้งสองช่วยกันเลี้ยงดูลูกน้อยเป็นอย่างดี แล้วก็ไปเก็บเห็ดทุกวันเพื่อเอาออกมาขาย เพราะใต้โคนต้นเห็ดที่มีชีวิต เห็ดยักษ์นั้น จึงทำให้มีเห็ดปวกเกิดขึ้นมากมายอย่างอัศจรรย์ใจ มีให้ได้เก็บกิน แถมก็ทำให้ทั้งคู่มีเงินเข้ามาไม่เคยขาด จนทำให้สองผัวเมียร่ำรวยจากการขายเห็ด ทันใดนั้น นายกล้วยก็ได้ทำกระท่อมน้อยครอบเห็ดไว้ เพราะกลัวว่าชาวบ้านจะมาเห็นเห็ดมีชีวิตของตนเอง แล้วก็จะมาขโมยเก็บเห็ด เพราะนายกล้วยนั้น หากไม่มีเห็ดต้นนี้ ทั้งสองชีวิตก็คงจะไม่ดีขึ้นขนาดนี้ นางแก้วก็หมั่นดูแลเห็ดเป็นอย่างดี รดน้ำพรวนดินทนุถนอมไม่เคยห่าง จนมาวันหนึ่ง เห็ดวิเศษก็เริ่มเหี่ยวเฉา แล้วก็ได้ตายจากลงในที่สุด นางแก้วก็เสียใจอย่างมาก แก้วไม่ได้เสียใจ เพราะว่าเห็ดต้นที่ตายนั้นทำรายได้ให้เธอมหาศาล แต่เธอเป็นคนนำเห็ดต้นนี้ลงมาจากเขา แบกมาอย่างหนักมาก และแก้วก็ดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดี เธอจึงเสียดาย นางแก้วเลยตัดสินใจ เมื่อเห็ดต้นนี้ตายจากแล้ว เธอจึงนำเห็ดฝังลงดิน ในกระท่อมน้อย ที่นายกล้วยสร้างเพิงไว้เพื่อป้องกันผู้คน แล้วเวลาก็ได้ผ่านไป1 เดือนเต็มๆ ในรุ่งเช้า นางแก้วก็เดินมาที่กระท่อมน้อยเห็ด เธอก็ได้นึกถึงเห็ดที่มีชีวิตของตนที่ดูแลเป็นอย่างดี แก้วจึงเดินไป เปิดประตูดูเพื่อระลึกถึงต้นเห็ดยักษ์นั่น เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปดูแล้ว ทันใดนั้น ก็ได้มีเห็ดต้นใหม่ ที่มีลำต้นขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าเห็ดยักษ์ต้นเก่า นางแก้วดีใจอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมา ทั้งคู่ก็ได้มีเห็ดเก็บเกี่ยวไว้กิน และไว้ขายเช่นเดิม ทุกครั้งที่เห็ดยักษ์ตายไป แก้วนั้นก็จะนำเห็ดไปฝังไว้ แล้วเห็ดยักษ์ต้นใหม่ก็งอกขึ้น เธอได้เก็บเกี่ยวเสมอมา แก้วก็ได้พูดคุยกับสามีคือนายกล้วย พี่กล้วยจ๋า ชีวิตของเราทั้งสองกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ โชคดีที่พี่ชวนข้าขึ้นไปบนเขาวันนั้น ทำให้ข้าได้พบเห็ดวิเศษ แล้วนำมาปลูกที่นี่ เป็นบุญของเรายิ่งนักนะพี่ ถึงเราจะเป็นลูกที่พ่อแม่ทิ้ง แต่เรายังโชคดีที่เจอพ่อแม่บุญธรรม แถมได้เจอเห็ดวิเศษนี้ ทำให้เราสองคนได้มีชีวิตที่ดีขนาดนี้นะพี่
จริงแล้วแก้ว พี่ขอบใจเจ้าที่อยู่เคียงข้างพี่มาตลอด พี่สัญญาว่าจะดูแลเจ้ากับลูกเป็นอย่างดี และพี่จะรักเจ้าไม่มีวันจืดจาง และรักลูกด้วยนะ
และแล้วในที่สุด จากเด็กสองคนที่ถูกพ่อแม่ทิ้ง ต่างพ่อต่างแม่ จนมามีพ่อแม่บุญธรรมคนเดียวกัน แล้วได้ชุบเลี้ยงทั้งคู่มาจนเติบใหญ่ ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นสามีภรรยา และรักใคร่กลมเกลียวกัน แถมยังมีลูกน้อยที่น่ารัก และยังมีเห็ดวิเศษที่ทำให้ทั้งคู่นั้น ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดมา จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้ม ได้ทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ